ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้าซึ่งกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2025 กับเจ้า Toyota Hardtop รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์อันโดดเด่นสมรรถนะที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Hardtop 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราได้อย่างลงตัว กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันมากขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดแบบแมทริกให้แสงสว่างที่ชัดเจนและมีดีไซน์ล้ำยุค ไฟ Daylight DRL แบบแถบยาวแนวนอนช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ส่วนกันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ให้ดูมีมิติยิ่งขึ้นเสริมความสปอร์ตแบบพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกใช้ลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่ก็มีความหรูอยู่ในตัว ในส่วนด้านข้างตัวถังเน้นเส้นสายที่ชัดเจนพร้อมกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวในตัว และระบบพับเก็บอัตโนมัติด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์แบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่ดูทันสมัย ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน พูดถึงเรื่องของสมรรถนะ Toyota Hardtop 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 278 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อซึ่งรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั้นมาพร้อมโหมดการขับขี่แบบออฟโรด เพิ่มศักยภาพในการลุยเส้นทางที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างแบบอีส4ล้อได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น และให้ความรู้สึกมั่นคงในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบเบรก ABS EBDBA และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Hardtop 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เบาะหนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บด้วยด้ายสีตัดกันเพื่อเพิ่มความหรูหรา ที่นั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อกับระบบเสียงพรีเมียม JBL ให้เสียงคมชัดทุกมิติแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการขับทางไกล ในด้านของพื้นที่ใช้งานเบาะหลังพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการบรรทุกสัมภาระ ช่องเก็บของต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวรวมถึงมีพอร์ตชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เมื่อพูดถึงเรื่องราคา Toyota Hardtop 2025 วางจำหน่ายในหลายรุ่นย่อย โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 1.89 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.49 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัย โดยรวมแล้ว Toyota Hardtop 2025 เป็นรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางระยะไกลที่ต้องการความมั่นใจและสะดวกสบาย ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสน